สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ มาเจอกันอีกนะคะกับช่องแก้วพารวยนะคะวันนี้จะมาให้แนวทาง จีนเช้าวีนะคะ จีนเช้าวีนะคะ คลิปทุกคลิปที่ทำขึ้นนะคะ ให้เป็นเพียงแค่แนวทางนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ นะคะ จีนเช้าวีนะ นี่สูตรที่2นะคะ จีนเช้าวีมา จีนเช้าวีนะ จีนเช้าวี จีนเช้าวี จีนเช้า VIP นั่นเองนะคะ ปกติอยู่ในกลุ่มนะทุกคน ปกติจะมีอยู่ในกลุ่ม นะคะ ประมาณนี้ ศูนย์อะไรดีคะ030609นะคะ 030609นะคะ แล้วก็ 70 อย่าลืม 10 นะ 73 70 73 76 ซื้อ 16 อย่าลืม 19 นะคะ ซื้อ 16 อย่าลืม 19 นะทุกคน นะคะแล้วอะไรอีกอ่ะ 15 นั่นเองนะคะ 15 นะ เน้นอะไร <laughs> ทุกคนเน้นประมาณนี้นะทุกคนนะ นี่นะคะ เน้น <laughs> ตัวเน้นแหม เป็นยังไง เน้น 07 กับ 16 นะคะทุกคน นะคะ ประมาณนี้แหละ นะครับผม นะคะ 030609707376 นะ 030609707376 นะคะ ฟันที่0นะคะ ฟันที่0นะคะ ขีดเส้นใต้ไว้นี่ก็คือเน้นนะจ๊ะ นี่นะคะหนูเน้นให้เท่านี้นะทุกคน ประมาณนี้นี่ นะฮะ อ่ะ ประมาณนี้ 03 06 09 70 73 76 นั่นเองนะคะ 03 06 09 70 73 76 แล้วก็อันที่ ขีดเส้นใต้วันนี้ก็คือเน้นเลยนะเน้นประมาณนี้นะคะทุกคนวันนี้หนูไม่จับ3ตัวไม่จับ3ตัวหนูจับ3ตัวไม่ได้ให้วินเอานะคะเพราะว่ามันก็มีอยู่แค่4หางเองนะทุกคน นะฮะประมาณนี้ อ่ะ ปะ ขอให้โชคดีนะทุกคนผิด นะฮะ ขอให้ทุกคนนะคะรับชมเพื่อความบันเทิงขอให้ทุกคนเฮงๆปังๆนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ